เพื่อนดูดิ มา นี่โอ้โหเพื่อนเพื่อน ดูดิดูดิดูดิหมานไหมหมานไหม เดี๋ยวก่อนนะ พอเวลาแป๊บ ยุงยุงจัดการเราอยู่ อวบเลยจ้ะสองดอกก็เอา สองดอกก็เอานะจ๊ะ เห็นอยู่ นะเหลืองเหลือง มัน มันใช้ได้อยู่นะ นี่เพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็ดมันกลายเป็นสีอะไรนี่ <laughs> กล้องอีกอันหนึ่งเนี่ย ยุงเกาะโทรศัพท์เลย เพื่อนๆนี่ตรงนี้อีก พอได้อยู่ งัดงัดงัดเอา มันก็แตกๆนะมัน มันเหมือนอากาศมันร้อนแล้วมันมาเจอน้ำอะจ้ะ นี่เพื่อนๆนี่นะจ๊ะโห ดูดิดูดิ นี่ นี่เห็นไหม โหดูสิ เพื่อนๆ เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เพื่อนๆเราจะใช้วิธี ตัดนะ แล้วเดี๋ยวเก็บเอาจ้ะ คือมันมันเล็กอะจ้ะเพื่อนๆ โอ้ยขออภัย <laughs> เอาโทรศัพท์มาซ้อนกันเลย นี่นะจ๊ะเราขอตัดอย่างเงี้ย นี่ดูดิ เนี่ยจ้ะ แล้วก็ตัดตรงอันนี้ โอ้ยยุงกัด นี่ดอก แล้วก็ เก็บเลยจ้ะทีเนี้ย <laughs> ยุงก็กัดจ้า ทำงานดับเบิลนะจ๊ะ <coughs> นี่แต่มันก็สะอาดหน่อยเนาะ ว่าไหม นี่จ้ะ มันก็จะได้สะอาดหน่อยอะจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆอุ้ย นี่ไหม นี่จ้ะเพื่อนสะอาดหน่อยเนาะ อืมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะนี่ เพื่อนเป็นทางเลย เพื่อนเป็นทางเลยบลูเบอร์รี่ก็ดกมากเลย มาดิ ทางนี้ไปที่ไหน เพื่อนดูไปที่ไหนดี นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้เพื่อนอะ บลูเบอร์รี่ดกมากเลยนะ เห็ดก็เยอะเพื่อนๆปีนี้นี่ บอกได้เลยว่าเยอะทุกอย่างเลยนะดูแล้วอะ เก็บเห็ดยังไงมองไม่เห็นเลย ยุงตอมจ้ะเพื่อนๆ โอ้โหตรงนี้อีกเพื่อนๆนี่ ดูดิ ตรงนี้อีกโอ้โห มาเพื่อนๆเรา เราขอใช้วิธีตัดนะไม่ว่ากัน มันเล็กไปเราก็ไม่เอาแต่ส่วนมากแล้วมันจะ มันจะขาใหญ่จ้ะอีกแล้วเรา เอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาบังเครื่องนี้อีกแล้ว ขอโทษเพื่อนๆด้วย เสียงปืนมันอยู่อีกเมืองหนึ่งนะจ๊ะ ไม่ใช่ตรงที่เราเก็บเห็ดนะ นี่จ้ะเพื่อน นี่ นี่ ไม่เอา ขามันใหญ่อยู่ กับเห็ดถ้ามาวันที่มีแสงแดดอะ เราจะไม่ได้เห็ดหรอกจ้ะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็มาวันที่มีแสงเหมือนกันแล้วเขามาเร็วกว่าเรา ทำอะไรเนี่ย เพื่อนๆจะดูเธอเก็บเห็ดได้ไหมเนี่ย นี่จ้ะ ได้เยอะอยู่นะ มีอีกจ้ะนี่เพื่อนๆหันมาทางนี้ หลุดเลยไม่ต้องตัดเลยอันนี้ นี่นะ นี่ก่อนขอหักต้นนี้ก่อน ได้ยินเสียงยุงไหม <laughs> ยุงเยอะมากเลย นี่ได้อยู่ เอาไปกินแล้วจ้ะ ดูเลย เห็นใช่ไหมนี่ เห็นไหมจ้าเธอ โอ้ยอาจจะตัดสั้นไปนะ ขออภัยเพื่อนเด็กแล้ว อันนี้ขากุดไปเลย โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย ตอนนี้เหงื่อแตกพลั่กเลยเรา เพื่อนเอ้ยเหงื่อแตกพลั่กเลย นี่เพื่อนๆมีดอกนี้ด้วยนี่โอ้ยเพิ่งเจอดอกใหญ่นี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ดูดินี่ มาเพื่อนๆดูดิ เพิ่งจะเจอดอกใหญ่ๆเนี่ย มีคู่ด้วยนะ มีสาม นี่ สามนะจ๊ะ อืม สามเลยจ้ะ มาจ้าเพื่อนๆได้เยอะอยู่ อยู่ในป่าคนเดียวต้องรีบแล้วจ้า ต้องรีบจะต้องรีบ มาเลยเพื่อนๆมันแรงนะแต่ว่ามันพอได้อยู่ มีหลงๆอยู่จ้ะ เห็ดมันออกเป็นช่อเหมือนดอกไม้เนี่ยนะจ๊ะ เพื่อนๆดูแล้วกัน มาจ้ะ ใหญ่อยู่นะจะเอาจะตัดนะเพื่อนๆนะ อืม เห็นไหมเราก็ไม่เอาโคนเข้าไปจ้ะ ยังไงโคนก็ยังมีความหมาย นี่มาที่โล่งแล้วปัดหน่อย ไปนั่งปัดฝุ่นที่บ้านนี้นะจ๊ะเพราะว่าฝนมันตกเมื่อคืนจ้ะ เพื่อนๆ อืม อืมเม็ดเห็ดมันหนำใจนะ เอาละจ้านี่ตัวกินก็กำลังมาเลยโอ้ยนี่เขากินแล้ว แต่ให้เขาไป นะในเขตที่มัน ป่าชุมชนด้วยนะถ้า ยังไงก็ขอไปกินบ้างนะจ๊ะ ส่วนมากแล้วเราก็ไม่ค่อยมาได้กับเขาหรอก นั่น นี่นี่ นี่เล็กไป เล็กไปนะเธอนี่ โหนี่ขานะ ดูสิ อันนี้มาป่าโล่งแล้วเพื่อนๆมันก็มีรอยคนเก็บเลยจ้ะ <laughs> วันนี้ฝนตกเนาะยุงก็เลยมา ถ้าร้อนมากๆยุงมันไม่ออกเลย ให้เพื่อนดูเนี่ยเหลืองๆเนี่ยใช่หมดเลยจ้าเนี่ยมันเล็กๆทั้งนั้นเลยกำลังขึ้นจ้ะ มาเพื่อนๆเราเห็นแหละมันมีรอยคน ก็เด็ดไปแล้วนะนี่ นี่ แต่อันนี้นี่ข้างๆกันนี่เขาไม่เห็นแน่เลย เพื่อนดูดิ <laughs> นี่ขาว นะ สะออนเลย นี่ ดูดิ สมบูรณ์ perfect ได้แบบนี้เนี่ย ไม่ได้กับเขาเลยจ้าเนี่ยเพิ่งจะได้เนี่ยก็ดีใจแล้วจ้าเพื่อนนี่อู้ ยังไม่ทันได้ ทำอะไรเลยขึ้นมาให้เก็บแล้วโอ้ย ยุงก็ เหลือเกิน มีแค่นี้นี่ มีอีกไหมจ้า สามดอกนี่งามเลยนะจ้าสีมาสีเพื่อนเพื่อนโอ้ยนี่ สะอ่อนเนาะ ตัดในนี้เลยนะ ก็ได้นะ อันนี้เราโอ้ มันเหมือนแบบเขาโอ้ยตายแล้วนี่ เพื่อนดึงขึ้นมาเจอเห็ดเฉยเลย ปิดไป มันโดนกินแล้วจ้ะได้แค่นี้นะ เป็นเป็นครอบครัวเลยนะนี่ เห็นปะ เราว่าเราจะ ตัดเอา โอ้ยยุงก็ตอม นี่ ก็ได้อยู่นะตัดเอาอ่ะ มันก็ดีกว่าดึงขึ้นมาถ้าไม่มีเวลาก็ดึงเลยจ้ะ อืม เอาแค่นี้นะ พวกนั้นก็ทิ้งไว้ เนี่ยจ้ะ ใครมาคุยเจอก็เอาไปนะจ๊ะ อยู่ใต้ขอนไม้ เห็ดมันปูเพื่อนๆแห้งเบาหยองเลย เพื่อน จ้ะเพื่อนๆเห็ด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 นะจ๊ะ รวมๆแล้วจ้ะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละจ้ะก็ดีใจแล้วจ้ะ เห็ดก้อนขนาดนี้กำลังกินเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเราชอบมากเลยว่าจะทำพายเห็ดมันปูกินอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะจ๊ะหรือว่าจะคั่วเนยไว้เดี๋ยวดูอีกทีจ้ะ